ขอเรียนเชิญทุกท่านตั้งใจกราบพระอาจารย์ พระคมสันปุควาโท โดยพร้อมเพรียงกันนะคะ กราบ กราบ กราบ
ก็ขอเจริญพร ยอดนักสร้างบารมีทุกๆท่านจ้า ก่อนที่เราจะได้น้อมถวายรัตนบุปผาเพื่อบูชาพระมหาธรรมกายเจดีย์เดี๋ยวขอเรียนเชิญพวกเราทุกๆคนได้หลับตารวมใจกันสักครู่หนึ่งก่อนนะ หลับตาเพื่อให้เราได้สำรวมใจ เอาใจมาไว้ที่ศูนย์กลางกายอย่างเบาๆนะ ทำความรู้สึกเบาๆสบายๆให้รู้สึกให้โล่งๆเบาๆสบายๆ โดยที่เรายังไม่มีความกังวลใจใดๆ ความรู้สึก ขุ่นมัวใดๆก็อย่าให้ค้างอยู่ในใจเลยให้เราทิ้งความรู้สึกแบบนี้ไปให้หมดเลย ให้ภายในใจเราเนี่ยเหลือแต่ความใสความสว่างความสะอาดความบริสุทธิ์ ความสบายสบาย สัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะ สัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสธีภวันตุเต
ลำดับต่อไปจะเป็นการกล่าวคำถวายรัตนบุปผาบูชาพระมหาธรรมกายเจดีย์สำหรับผู้แทนนำกล่าวถวาย ในวันนี้คือกัลยาณมิตร บุษนี ชยานุรักษ์เรียนเชิญค่ะท่านธรรมยังพุทธัสสะภะคะวะโต อุปภาคณมการังกะโรมะเส นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อิมานิมะยัง ภันเต
อิมานิมะยังภันเต
รัตนบุปผานิ
รัตนบุปผานิ
สะปะริวารานิ
สะปะริวารานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโณชยามะ
โอโณชยามะ
สาธุโน ภันเต
สาธุโนภันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
รัตนบุปผานิ
รัตนบุปผานิ
สะปะริวารานิ
สะปะริวารานิ
ปะฏิคคัณหาตุ
ปะฏิคคัณหาตุ
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีฆะรัตตัง
ทีฆรัตตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
นิพพานายะจะ
นิพพานายะจะ
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
รัตนบุปผาบูชาพระมหาธรรมกายเจดีย์
รัตนบุปผาบูชาพระมหาธรรมกายเจดีย์
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
แด่พระภิกษุสงฆ์
แด่พระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
จงรับ
จงรับ
รัตนบุปผาบูชาพระมหาธรรมกายเจดีย์
รัตนบุปผาบูชาพระมหาธรรมกายเจดีย์
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
เพื่อมรรคผลนิพพาน
เพื่อมรรคผลนิพพาน
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ตลอดกาลนานเทอญ
ตลอดกาลนานเทอญ
สาธุ ก็ขอ อนุโมทนาบุญกับกัลยาณมิตรกัลยาณมิตรบุษสินีด้วยนะจ๊ะ ที่ได้มาเป็นผู้แทนนำกล่าวนะแล้วก็ขออนุโมทนาบุญกับยอดกัลยาณมิตรนักสร้างบารมีทุกๆท่านด้วยจ้า
สาธุ
อ่ะก็เพิ่งผ่านมาหมาดๆเนาะกับบุญที่เราเองเนี่ยได้ร่วมใจกันเนาะตั้งวันในวันศุกร์ที่ผ่านมาซึ่งภาคเช้าภาคเช้าก็ปฏิบัติธรรมภาคบ่ายก็มีทอดกฐินธรรมชัยแล้วก็ภาคค่ำก็จุดประทีปนะบูชานะซึ่งประทีปรอบนี้นี่ก็มีความพิเศษอย่างหนึ่งก็คือหลากหลายสีนะที่เราได้เห็นกัน นะเป็นรูปกระทงซึ่ง รอบนี้ก็ ปลื้มใจมากๆนะน้องๆทีมงานอาสาสมัครหลายคนหลายท่านแล้วก็ชุดเขตในนะทั้งพระอุบาสกอุบาสิกาที่ท่านได้มาช่วยงานเนี่ยทุกท่านก็มีความรู้สึกปลื้มใจมากๆนะยิ่งเห็นภาพออกมาเนี่ยเสียงเดียวกันเลยบอกว่าสวยมากๆนะสวยมากๆซึ่ง ไม่น่าเชื่อว่าประทีปรอบนี้นะจะทำให้เป็นสีชมพูได้นะ นะซึ่งวันนี้ก็มีธรรมะนะเราให้ฟังซึ่ง เป็นเรื่องของพระอรหันต์เถรีรูปหนึ่งนะ สมัยหนึ่งเนี่ยท่านได้เกิดเป็นผู้หญิงนะเกิดเป็นหญิง แต่มีอุปนิสัยก็คือชอบแสวงบุญ ไป วัดต่างๆนะไปที่ต่างๆนะพอไปหลายที่เนี่ยบังเอิญก็ได้มาพักอยู่ต้นโพต้นหนึ่ง พอเห็นต้นโพเนี่ยสิ่งหนึ่งที่นึกถึงก็คือโอ้เป็นต้นไม้ ที่แสดงถึงการตรัสรู้ธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ในวันนั้นเองนางก็ใจเนี่ยนึกถึงพระพุทธเจ้าเลย พอใจนึกถึงก็เลยอธิษฐานจิตนะว่า ด้วยอานุภาพของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ได้บรรลุธรรมเนี่ย ในวันนี้ขอให้ข้าพเจ้าเนี่ยได้มีโอกาสเห็นความอัศจรรย์ใจ นั้นด้วยเถิด ทันทีทันใดเนาะพอสิ้นคำอธิษฐานจิต ต้นโพต้นนั้นเนี่ยก็เปล่งนะเปล่งรัศมีเนี่ยออกมา พอนางเห็นเนี่ยนางก็เกิดความปลื้มปิติใจเป็นอย่างมากเลยนะแล้วเชื่อไหมว่า ทันทีทันใดที่เห็น เห็น แสงที่ เปล่งออกมาจากต้นโพเนี่ย นางพอนางปิติใจนางก็มีพระพุทธเจ้าเนี่ยเป็นอารมณ์ภายในใจนางอยู่ตลอดเวลาเลยแล้วนางก็รักษา พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยรักษาอารมณ์ที่นึกถึงพระพุทธเจ้าเนี่ยตลอดเจ็ดวันเจ็ดคืน ในคืนสุดท้าย นางก็ได้จุดประทีปบูชาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยทั้งหมดห้าดวงเนี่ยแล้วก็เฝ้าดูแลประทีปนั้นนะแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยใจนางก็นึกถึงบุญนี้ตลอดเวลาเลยนะนึกถึงบุญ หลังจากที่นึกถึงบุญเชื่อหรือไม่ว่าพอเวียนว่ายตายเกิด เวียนว่ายแต่ตายเกิดอยู่เพียงแค่สุคติภูมินะ หลังจากที่นางละจากโลกไป นางก็ได้ไปเกิดเป็น เทพธิดานะที่ชั้นดาวดึงส์นะแล้วก็เป็นภรรยาของท้าวสักกะเนี่ยทั้งหมดสิบแปดชาตินะแล้วก็พอมาเกิดนะมาเกิดในโลกมนุษย์เนี่ยบุญลดหย่อนลงมาเรื่อยๆมาเกิดในโลกมนุษย์เนี่ย ก็ได้เป็นภรรยาของพระเจ้าจักรพรรดิอีกนับร้อยชาตินะ มาชาตินี้เนี่ย ด้วยบุญด้วยบุญ นางเองก็ได้มาเกิดนะเป็นมนุษย์ พอเกิดเป็นมนุษย์นะ ได้ฟังธรรมจากพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พอฟังธรรมพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์หลังจากที่บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าของพวกเราเนี่ย ก็รู้นะรู้ว่ารู้ว่าละจิตนางว่านางได้บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์แล้วก็เลยได้ประทานการบวชแบบ ประทานการบวชให้แล้วก็ตั้งแต่นั้นมานะคือบวชเนี่ย ตอนอายุเจ็ดขวบนะฟังธรรมตอนอายุเจ็ดขวบแล้วได้บรรลุธรรมด้วยอานุภาพของบุญ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงบวชให้แล้วก็ อ่า แล้วก็ยกนะยกให้นางเป็นภิกษุณีเลยนะไม่ต้องเป็นสามเณรีนะก็คือบรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์แล้วก็เลยยกให้เป็นภิกษุณีเลยนะซึ่ง ภิกษุณีภิกษุณีเถรีรูปนี้เนี่ยท่านก็มีชื่อว่าปัญจทีปินะซึ่งก็เป็นผู้ที่ได้บรรลุธรรมตั้งแต่อายุเจ็ดขวบ พวกเราเห็นหรือไม่ว่า บุญจากที่ นางเนี่ยได้พระเถรีรูปพระอรหันตเถรีรูปนี้เนี่ย ท่านได้ จุดประทีปในสมัยก่อนนู้นเนี่ยเพียงแค่ห้าดวงเท่านั้นเองนะ แต่พวกเราเนี่ย นะทำกันทุกวันเลยก็คือได้น้อมถวายรัตนบุปผาบูชาพระมหาธรรมกายเจดีย์นะก่อนพิธีเราก็ได้ร่วมนะร่วมพิธีบูชาเจดีย์จุดไฟส่องสว่างแล้วก็ในวันลอยกระทงที่ผ่านมาเราก็ได้ร่วมกันนะจุดประทีปนะเป็นแสนๆดวงนะส่องสว่างเป็น ไปทั่วทั้งลานธรรมนะบางท่านเนี่ยอาจจะไม่ได้ไปลอยกระทงในสถานที่ต่างๆนะแต่ในวันนั้นเราก็ได้ร่วมกันลอยกระทงนะ มีกระทงเจ็ดสีแล้วก็กระทงที่เป็นประทีป ซึ่งบุญนี้นะก็จะติดตามเราไปทุกภพทุกชาติ พระอรหันตเถรีเนี่ยท่านได้รับผลบุญอานิสงส์ยังไง เชื่อมั่นว่าบุญเนี่ย ผลบุญอานิสงส์เนี่ยก็จะติดตามเราไปทุกภพทุกชาตินะพวกเราเองก็จะมีแต่ความสุขความสะอาดความบริสุทธิ์ติดตามหลวงปู่หลวงพ่อคุณยายและหมู่คณะไปทุกภพทุกชาติตราบกระทั่งถึงที่สุดแห่งธรรมนะก็อนุโมทนาบุญกับทุกๆท่านด้วยนะ นะพร้อมกันนี้นะเดี๋ยวก็ขออำนวยอวยพร โดยอาราธนาบารมีธรรมแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระปัจเจกพุทธเจ้าทั้งหลาย พระอรหันตเจ้าทั้งปวง ตลอดจนบุญบารมีที่ทุกท่านได้สั่งสมมาด้วยดี ทั้งในอดีตปัจจุบันและก็จะได้สั่งสมในอนาคต ขอให้บุญบารมีทั้งหลายเหล่านี้จงประมวลรวมกัน ให้มีฤทธิ์มีเดชมีอานุภาพอย่างไม่มีประมาณ ให้ทุกท่านมีความสุขทั้งกายทั้งใจ ให้ปลอดภัยจากโรคโควิด สิบเก้า จะเดินทางไปที่ใดก็ขอให้สะดวกให้ปลอดภัย ให้มีมหาโชคมหาลาภมหาทรัพย์มหาสมบัติ ทรัพย์สมบัติไหลมาเทมาจากทุกทิศทั่วทาง มีสมบัติท่วมฟ้าท่วมแผ่นดินเอาไว้ใช้สร้างบุญสร้างบารมีอย่างไม่รู้จักหมดจักสิ้น ให้ได้ติดตามตามติดหลวงปู่หลวงพ่อคุณยายไปทุกภพทุกชาติ ตราบกระทั่งถึงที่สุดแห่งธรรมเธอ ก็อยู่ร่วมเวียนประทักษิณด้วยกันค่ะนะ
ขอเรียนเชิญทุกท่านตั้งใจกราบพระอาจารย์ พระคมสัน อุควาโท โดยพร้อมเพรียงกันนะคะ กราบ กราบ กราบ
โมทนาบุญด้วยจ้ะ